เจ้าฮู้จักกับน้องหลาน้อยแต่เหิงหรือบ่ล่ะ
เฮิงเติบ
น้อยเพิ่นนี่เป็นหยังเพิ่นคือแบบจำไผบ่ได้ความจำเพิ่นเป็นจังได
แบบเรา
ถ้าแบบพ่อเจ้าอยู่ไทยเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นเห็นคลิปเจ้านี่เจ้าอยากฝากบอกหยังกับพ่อเจ้า
อยากบอกว่า อยากบอกว่าฮักพ่อ
กราบสำบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก่อนอื่นสาวไลบ้านเฮาฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะโดยทางสาวไลขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มาพบพ่อกับสาวไร่บ้านเฮามื้อนี้ก็เพื่อนนอกก็คือว่าเดินทางมาบ้านน้องหลาน้อยเพื่อนพี่น้องเนาะก็เห็นหลายผู้หลายคนเพิ่นดิ้นแซวแซวอยู่เนาะก็มีน้องผู้หนึงเนาะก็เพิ่นมาทางเพื่อนน้องหลาน้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังกันหยังกับน้องหลาน้อยเนาะโดยเฮาก็ยังบ่ฮู้เรื่องชัดเจนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปคุยหรือว่าไปโอ้ไปร่วมทางน้องเพิ่นก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะก็เพิ่นชื่อเสียงในนามใหญ่เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่สาวไร่มาแต่ละมื้อหรือว่ามาแต่ละเทื่อเนาะก็เห็นทางน้องเพิ่นมาดิดนำน้องหลาน้อยให้แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยเนาะเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนให้น้องเพิ่นมานั่งคุยอยู่พี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มีหมู่มีคู่หลายคู่หลายคนค่อนข้างมันจะสับสนวุ่นวายเพื่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยอ่ะสำบายดีพ่อแม่พี่น้องนะลูกล่ะ
สบายดี
โดยโดยเนาะอ่ากะเอ้ยเดินทางมาบ้านน้องหลาน้อยก็เห็นแบบชุมเจ้ามาดิ่นน้ำกันคู่มือบ่ลูก
โดย
อืมโดยโดยอันนี้เป็นหมู่คู่เจ้าบ่อันดิ่นน้ำกันแซวนี่
โดย
อืมอ่ะขนมมาลูกอ่ะเมียนเมียนไปปั่นกินเด้อ
ใจ โดย
เมียนปั่นหมู่คู่กินเด้อโดย อันก่อนอื่นเนาะเอ้ยอยากถามเจ้าว่าชื่อเสียงเจ้าเสียงนางนามเจ้าละชื่อเจ้าชื่อหยัง
ชื่อโน่
ชื่อน้องโน่อืมชื่อน้องโน่ใช่เฮือนซานจะได้ลูก
อยู่พู้น
ไกลกันบ่
ก็ไกลกันบ่ปานใด
โอ้ก็คือว่าครอบครัวเจ้านี่เป็นจังไดพออยู่พอกินอยู่บ่
โดย
พออยู่พอกินอยู่เนาะก็คือว่าแบบบ่ได้ทุกข์ได้ยากเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยอันที่มาดินเป็นน้องหลาน้อยนี่เป็นจังไดกับเพิ่นแบบ
แบบเป็นหมู่
เป็นหมู่
มักหลิ้นนำเพิ่น
เป็นหมู่บ่
โดย
อืมหมู่เขาโรงเรียนนำกันนี่
โดย
อืมโดยโดยโดยเนาะก็ที่มาดินน้ำเพิ่นคุมื้อนี่ก็เพราะว่าคนเคยรู้จักกันมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
โดย
อืมก็เฮือนเจ้ากับเฮือนน้องหลาน้อยนี่ก็แบบบ่ได้ไกลกันเนาะ
โดย
โดยโดย อืม
เฮือนน้องก็ใกล้เด้สองคนนี่เฮือนใกล้กันนี่
ใกล้กันบ่
อืม
โอ้เพิ่นใกล้กัน
โดย
แล้วมาดีน้ำเพิ่นบัดนี้
โดย
พากันมาใช้สลังกับแซวมาเมื่อกี้นี่นะ
มานำสาระน้อย
มาน้ำสาวหลาน้อย
โดย
เออก็คือว่ามีอันทางเฮือนน้องหลาน้อยเพิ่นมีงานบ่
โดยพี่น้องเพิ่น
โอ้พี่น้องเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดอันเวียกเฮ็ดงานอยู่หั่น
โดย
เดี๋ยวพากันมานํกันกับน้องหลาน้อยบัดนี้
โดย
โดยโดย อืม เจ้าฮู้จักกับน้องหลาน้อยแต่เหิงหรือบ่ล่ะ
เฮิงเติบ
เหิงเติบแล้วบ่
โดย
โดยหากแต่ว่าน้องหลาน้อยเพิ่นนี่เป็นหยังเพิ่นคือแบบจำไผบ่ได้ความจำเพิ่นเป็นจังได
แบบเราเป็นคนแบบขี้ลืมไว
อ๋อแล้วคนขี้หลงขี้ลืมไวบ่
โดย
อ๋อก็คือเว้าง่ายๆความจำเนาะสั้นเนาะ
โดย
อืม หากแต่เจ้านี่ถือว่าความจำดีได้เจ้านะก็ชื่อว่า จำได้เบิดทุกคนที่มาหาในวันมื้อนั้นเนาะ มีไผแน่เจ้าจำได้มื้อนั้นอ่ะ
สาวมุกดาวันแล้วก็สาวบัวแล้วก็สาวไลแล้วก็ สาวหยังก้อน โดย สาวบุญตา
โอ้ก็คือว่าจำได้เบิดสี่คนนี่เนาะ
โดย
หากแต่น้องหลาน้อยว่าจำบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดย เพิ่นเพิ่นได้ไปเรียนห้องปหยังใช่น้องหลาน้อยเพิ่นน่ะ
อยู่มสาม
มสาม
โดย
เพิ่นอ่านได้อยู่บ่ล่ะ
ก็ได้บ่หลาย
ได้บ่หลาย เรียนปเดียวกันบ่กับเจ้า
น้องก็อยู่อันนั้นมหนึ่ง
เจ้าอยู่มหนึ่ง
โดย
ก็เจ้าขึ้นน้ำเจ้าเฮียนน้ำดังเพิ่นเนาะ
โดย
อืมเจ้าอ่านได้เขียนออกอยู่บ่ซะ
ก็พอได้หน่อยหนึ่ง
พอได้อยู่เนาะโอ้โดยโดยโดย
โดย
<laughs> เห็นเจ้ามาดินน้ำน่องคูเทื่อสิหรอกมาดินน้ำน่องหลาน้อยนี่ ข่อยก็เลยแบบ อยากถามเนาะอยากถามว่า
โดย
อันนี้เขาก็ได้มาถามทางเจ้าแล้วเนาะ
โดย
เจ้าว่าพออยู่พอกินเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็คือว่าบ่ได้ขาดเคินอีหยังบ่ ก็คือว่ามีครบเบิดโอ้ดีดีน้องละ อาชีพพ่อแม่เจ้าเฮ็ดหยังจ้ะลูก
ชาวนา
ชาวนา โอ้ชาวนาอย่างเดียวบ่ได้ค้าขายอย่างอื่นนำบ่
แคมอันนั้นมื้อวันศีลแม่ก็ไปขายข้าวปุ้น
โอ้ขายกระปุ่นอยู่ไสลูก
อยู่เรือนเราเอง
ในเฮือน
โดย
โอ้ก็คือว่าเปิดร้านค้า
เปิดแต่มื้อวันศีล
เปิดแต่มื้อวันศีล
โดย
เอ้าคือว่าเปิดคุมื้อแล้วลูก
บ่เพราะว่าวันศีลแหละเขามารวมเรือนเรา
อ๋อ แบบคือเฮือนเจ้านี่เป็นบ่อน เพิ่นร่วมศีลบ่
โดย
ก็แบบผู้ใดถือนับถือศีลนับถือธรรมเนี่ยมาร่วมกันอยู่หั่น
โดย
อืมก็ วันนี้ทั้งแม่เจ้าก็ได้เฮ็ดกระปุ้นขายเพื่อยามผู้ใดหิวข้าวอิหยังก็ลงมาซื้ออยู่หั่น
โดย โดย
อ๋อโดยโดยโดย ถือว่ามีอาชีพเสริมเนาะนำเนาะ
โดย
มีอาชีพทำนาและก็อาชีพเสริมก็คือว่า ขายกระปุ้นไปนำ
โดย
เจ้าซอยแม่หยังซะเจ้าได้ซอยเวียกแม่ซอยหยังได้
แฮมแม่ใช้ไปเอาถ้วยก็ไป
โอ้ก็คือแบบ
ตอนแลงก็ไปหางัว
อืม
เลาบ่ให้เฮ็ดหลายปานใด
บ่อยากให้เฮ็ดเวียกหลายปานใดเนาะ
โดย
อีกอย่างน้องเพิ่นก็ยังน้อย จักปีแล้วเจ้าน่ะลูก
โดย สิบสอง
สิบสอง
โดย
อ๋อ ยังเจ้าคือแถหัวโลนจะ
บวชนำแม่เฒ่า
บวชได้ไม่เท่า
โดย
หากระบวชนี่บ่
โดย
ไม่เท่าหากระเซีย
เสียได้เสียเมื่อวันเสาร์
มันสาววันก่อนนั่นบ่
โดย
อืม นี่สิได้เฮ็ดบุญเลยอยู่บ่
ก็ได้เขาอันนั้นแหละ
หึ
เห็นเฮินบุญแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้ว
ฮอดเลยเด้
เฮ็ดแล้ว
โดย
เฮ็ดมื้อใด
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้ ก็
เขาตั้งมื้อนี้
ก็คือว่าอันบ่อนอันแม่น้องหลาน้อยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกนี่คือว่าไปเฮ็ดบุญแจกนำแม่เฒ่าเจ้า
โดย
อ๋อโดยโดยโดย <laughs> จังซั่นเด้เนาะแม่พี่น้องเอ้ย ก็คนบ้านเดียวกันเวลาเป็นเวียกเป็นงานก็ไปช่วยเหลือกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
อีกอย่างทั้งน้องเพิ่นก็ฮู้กันกับน้องหลาน้อยเพื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นหมู่เป็นคู่กันไปโรงเรียน บ่อนเดียวกันเนาะล่ะ
โดย
แม่นบ่
โดย
หากแต่ต่างแต่ว่าน้องหลาน้อยอยู่มสาม เจ้าอยู่มหนึ่ง
โดย
อืม จะมีพี่น้องก็จะคนซะลูก
สาม
สาม
โดย
ใหญ่เบิดได้
ฮะ
ใหญ่เบิดได้บ่
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
โดย
แต่ละคนมีอายุจักปีลูกจักบ่
แฮมเอื้อยเฮาก็สิบสองปีปลาย
สิบสองปีปลาย
โดย
โอ้อาเจ้าก็ว่าสิบสองบ่แม่นติ
โดย
อาเจ้าสิบสองเอ้ยเจ้าก็ประมาณสิบสามพู้นแหล้ว สิประมาณนั้นแหละเนาะลูกเนาะ
โดย โดย
โอ้ก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็
แล้วก็มีน้องคนหนึ่ง
น้องคนหนึ่งจักปีน้องเจ้า
ห้ากับปีปลาย
ปีปลายผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้ชาย
โอ้ แล้วเจ้าน่ะลูกแม่เจ้าน่ะมีผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งบ่
บ่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชายคนเดียว
มีแต่ผู้ชายหมดเลยโอ
อันนั้นลูกลูกป้านะมาอยู่พี่ลูกป้า
้ มี มีหญิงน่ะเป็นลูกป้า
อืมมาอยู่พี่ลูกป้าสามคน
อืมเดี๋ยวลูกแม่เจ้าน่ะมีสามคนคือกัน
มีสองเฮาแล้วก็น้อง
มีสอง โอ้ ทอเจ้ากับน้องพูนปีปลายเห็นบ่
โดย
อืมโดยโดยเนาะ นี่เฮากะ เห็นน้องเพิ่นมาดินน้ำได้เลยดอกเนาะเฮาก็อยากถามว่า เกี่ยวกับน้องหลาน้อยได้จังใดเพิ่นว่าเนาะก็ ก็แบบบ่ได้แม่นญาติพี่พี่น้องกันบ่ล่ะ กับน้องหลาน้อยนี่
ก็แม่นอยู่
แม่นแบบทางไหนลูก
แบบ มาหลิ้นนำกันและแม่เพิ่นก็ไปเคยไปยืมเงิน เทื่อหนึ่ง
อืมทางแม่น้องหลาน้อยนี่ก็ ถ้าเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ไปยืมเงินนำแม่เจ้าบ่
โดยยืมเทื่อเดียวนะ
อืมยืมเทื่อเดียว
แล้วเลย
เทื่อละเท่าไหร่ลูก
ก็พันหนึ่งซื่อๆ
โอ
แล้วก็แล้วเลย
้ โอ้โดยโดยโดย
แบบ พ่อเฒ่านั้นเราไปรวมศีลอยู่พุ่นคุมื้อพ่อเฒ่า
อืม
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าน้องหลาน้อยนะ
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าน้องหลาน้อยเพิ่นไปร่วมศีลอยู่เพื่อนเจ้าอยากว่าครูศีลเนาะ
โดย
อืมโดยโดยแล้วก็ทำให้ ทั้งครอบครัวน้องหลาน้อยกับครอบครัวเจ้ารู้จักกัน
โดย
แล้วก็เป็นหมู่เป็นคู่กันกับน้องหลาน้อยมาเลย
โดย
โอ้โดยโดยอ้าวฮอนเน็ตไปหานั่งคุยอยู่ห่มไปลูกปะ โดยเนาะมันฮ้อนแดดเมื่อกี้นี่กันเนาะมานั่งอยู่ห่มอยู่เพื่อนก่อน
อ่ะถือเนี่ย
โอ้อันนี้ว่าหมู่คู่จ้าล่ะลูก
โดย
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะลูกล่ะ
สบายดี
โดยโดยอันนี้ได้จ้ะ โดยหมู่คู่เจ้าบัดนี่บ่
โดย
อืมคือมาแถหัวโลดบ่กูคนบวชน้ำกันบ่ อืม <laughs> โดยโดยเนาะหมู่คู่เพิ่น โดย
พี่น้องน้องน้อย
อันอันอันเจ้าผู้เสือเขียวได้ชื่อหยังก็ล่ะ
ชื่อภีม
ชื่อน้องพิมพ์
โดย
อายุจักปีเจ้า
อายุสิบสี่
อายุสิบสี่ปี
โดย
เจ้า เป็นหยังกับน้องหลาน้อย
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
โดย
พี่น้องแบบไรล่ะเป็นอ้ายหรือว่าเป็นลูกป้าลูกลุง
ลูกป้าลูกลุง
โอ้เป็นลูกป้าลูกลุง
โดย
อืม หากแต่ว่าใช้สะเฮือนชานเจ้าอยู่ไส
อยู่พู้น
ไปทั้งเฮือนน้องนี่เพิ่นพี่บ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย
เพื่อนเพิ่นก็อยู่กับแม่เฒ่าสองคน
อยู่กับแม่เฒ่าสองคน
โดย
โดย เราเป็นลูกกำพร้า
อ้าวพ่อแม่ได้จะไปใช้สะลูก
พ่อแม่ตายแต่เรายังหกเดือน
อืมเบิ่ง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  แบบเจ้านี่อยู่กับแม่เฒ่าสองคนพ่อแม่เจ้าเสีย
โดย
เสียเบิดทั้งพ่อทั้งแม่บ่
พ่อนำบ่รู้ พ่อคนไทย
พ่อเป็นคนไทย
โดย
แม่จะเป็นคนบ้านเราคือกัน
ลาว แบบไปหาเงิน
อืม พ่อเจ้านี่เป็นคนคนไทยเนาะ
โดย
หากแต่ว่า แม่เจ้ากับพ่อเจ้าได้เลิกกันบ่หรือว่า จังได้มาเสียอยู่พี่
แม่เราตายอยู่ไทย
แม่ก็เสียอยู่ไทย
พ่อ พ่อเป็นคนขี้เหล้า
โอ้
แบบบ่สนใจกับลูก
อืมโดยโดยโดย
แม่ก็เลยเอามาย้านพ่อฆ่า
อืมโดยโดยบาดนี้เนาะเอื้อยสิถามแบบพ่อเจ้านี่เป็นคนไทยเนาะแม่เจ้าก็ไปเอาผัวอยู่ไทยและ
โดย
ได้เจ้า
โดย
ได้เจ้าแล้วนี่พ่อก็อีกอย่างค่อนข้างคนเป็นคนขี้เหล้าคนมากินเหล้ากินเบียร์เนาะ
โดย
คันว่าเมามาแล้วก็สิเตะลูกตีเมีย
ก็เลยเอามาส่งนำแม่เฒ่า
อ๋อ แม่เจ้าก็เลยย่านว่าพ่อนี่เตะตีเจ้า แม่เจ้าก็เลยเอาเจ้ามาเมียนำแม่เฒ่าอยู่บ้านพี่
โดย
โอ้ เอาแล้วแม่เจ้าตอนนี้อยู่ไสซะ
เลาเสียแล้ว
แม่เสียแล้ว
ผูกคอตาย บ่รู้ว่าไผผูก
โอ้ทั้งแม่เจ้านี่เสียหลังจากที่แม่เจ้านี่เอาเจ้ามาเมียนำแม่เฒ่าแล้วแม่เจ้ากลับลงไปอีก
โดย หาเงิน
โอ้กลับลงไปกรุงเทพแล้วบัดนี้ แม่เจ้าก็เลยได้เสียอยู่กรุงเทพ
โดย
สาเหตุก็เป็นน้ำผูกคอตาย
บ่รู้ว่าไผผูก ผัวหรือว่า
โอ้บ่ฮู้ว่าไผเป็นคนผูกคอแม่
โดย
หากแต่เฮาก็บ่เห็นหลักฐานเฮาก็ยังเว้าบ่ได้เนาะล่ะเนาะ อืมโดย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  อ่าเนาะหากแต่เจ้าสองคนนี่ก็ฮู้จักกันบ่
โดย
รู้จัก
อืม
แบบเพิ่นก็ช่วยเหลือ แบบมีหยังกินก็มาให้กันกิน
โอ้ทางครอบครัวน้องเพิ่นนี่บ่
โดย
แบบเรือนเราก็บ่อยากมีเงิน
อืม แบบ เฮือนเพิ่นนี่อยู่กับแม่เฒ่าสองคนอายุแม่เฒ่าเจ้าเฒ่าเติบว่าเฒ่าแก่แล้วบ่
เฒ่าเติบ
แก่อายุเจ็ดสิบแหละ
เจ็ดสิบแล้วอืมโดยโดย
มีแต่แม่เฒ่ากับน้าสาวเลี้ยงฝากเงินมาอยู่ ฝากเงินก็เพิ่นก็บ่ได้ฝากหลาย
ก็พอได้ใช้เนาะ
โดย
แบบอันให้หน้าตะกร้าข้าวน้ำซ้ำปลาจะได้ล่ะ
ข้าวนำซำปาก็มีแต่ป้า
ป้าเอามาให้กิน
โดย อยู่นำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนา
อืมโดยโดย อืมป้าเอามาให้กินถ้าป้าบ่เอามาให้กินน่ะไปกินไสซะลูก
ก็กินนำแบบกินนำแบบนี้แหละพี่น้องเอามาให้กิน
ญาติพี่น้องเฮือนใกล้เคียงเนาะ
โดย
โอ
ช่วยเหลือ้กันเบิ่งกัน
อืมแบบป้าเจ้านี่ป้าแท้ๆบ่
ป้าแท้ๆ
ป้าแท้ๆเนาะก็คือว่าเป็นเอื้อยของแม่เจ้า
โดย
อืมโดย
เพิ่นก็มีลูกมีเต้าแหละ
เพิ่นก็มีลูกมีเต้ามีครอบครัวเพิ่นก็เบิ่งครอบครัวเพิ่นเนาะ
เพิ่น โดยเพิ่นก็บ่อยากมาปานใด
เออ เพิ่นก็โดนๆมาเยี่ยมทีหนึง
อืม
แล้วก็เอาข้าวน้ำมาให้กินทีหนึงเนาะ
โดย
อืมโดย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 ในเฮือนซ่านเจ้านี่ก็อยู่จุดใดล่ะคาดเดาได้บ่
จุด เฮือนนะพ้น
อืม
ก็คือสิบ่ไกลกันกับเพื่อนน้องหลาน้อยเนาะ
โดย
โดย
ก็ใกล้ๆกันกับเรือนหลาน
อ๋อก็ถ้าไว้โอกาสหน้าเนาะถ้าเอื้อยได้เข้ามาอีกเดี๋ยวเอื้อยจะให้น้องพาเอื้อยไปเฮือนเจ้าเด้อ
โดย
เพราะว่าเฮาก็อยากรู้ชีวิตเป็นอยู่ของเจ้าเนาะ
โดย
ว่าตอนนี้ชีวิตเป็นอยู่ของครอบครัวชื่อหยังก็เจ้า
ชื่อพิม
ชื่อน้องพิมพ์เนาะครอบครัวของน้องพิมพ์กินอยู่จังใดเป็นอยู่จังไรเนาะล่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็มาเห็นน้องอยู่เฮือนน้องหลาน้อยด้วยความบังเอิญเนาะล่ะเนาะโดยโดยเออเนาะก็เฮาก็เห็นน้องด้วยความบังเอิญเนาะกับน้องโน่เนาะ
โดย โดย โดย
โดย
โดย
หากแต่ครอบครัวน้องโน่นี่พออยู่พอกินเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยหากแต่ครอบครัวน้องฟิล์มนี่คือว่าขาดเขินทุกอย่าง
โดย
ขัดเขิน
โดย อืมแม้กระทั่งแม่ก็ยังบ่มีเนาะ
เรือนเราก็ เรือนก็อยากล่มไปแหน่
โอ้เพื่อนก็อยากเซเซ
เรือนครัวน่ะเซ
บ่มี
เรือนอันนั้นเรือนดินเรือน
อ๋อ
เรือนมูลตัวน่ะ
ใหญ่ก็ เรือนมูลน่ะก็อยากเซหน่อยหนึ่ง
โอ้มีเฮือนมูลหากแต่มันก็เซเบิดแล้วเนาะ
ยาม โดย
โดยโดย
มันก็เก่าเบิดเลย
อืมหากแต่ว่าถ้าแบบพ่อเจ้าอยู่ไทยเนาะตอนนี้เนาะถ้าเพิ่นเห็นคลิปเจ้านี่เจ้าอยากฝากบอกหยังกับพ่อเจ้า
อืม โดย อยากบอกว่า อยากบอกว่ารักพ่อคือเก่า
ฮักพ่อคือเก่า
โดย
ถ้าพ่อเห็นคลิปน้องฟิล์มก็อยากให้โอนตังมาพอได้ใช้จ่ายหรือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยรู้จักชื่อพ่ออยู่บ่ลูก
รู้จักพี่นิด
พี่นิน
โดย
พ่อชื่อพี่นินนามสกุลเพิ่นได้ลูก
เพ็งสตาร์
เพ็งสตาร์บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นได้ล่ะ
อยู่จังหวัดสระบุรี
จังหวัดจังหวัดจังหวัดหยังนะ
สระบุรี
สระบุรี
โดย โดย
โอ้ตำบลหยังล่ะฮู้บ่
ตำบลสระบุรีเลย
ตำบลสระบุรีอ๋อกับ
โดย
โดยโดยหากตะกี้น่ะแม่เจ้าไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่อยู่พุ่นถึงได้เจอกับพ่อเจ้า
เฮ็ดงานแบบถูบ้านให้เขาเจ้านี่แหละ
โอ้เป็นแม่บ้าน
โดย
แล้วก็เลยเจอกับพ่อเจ้า
โดย
ก็เลยตกลงปลงใจฮักกันอืมโดยโดยเนาะ
ฮักกันก็บ่กี่ปี แล้วก็ได้แล้วก็มาส่งอยู่บ้าน
อ๋อ โอ
ประมาณห้กเดือน
ตอนตอนที่แม่เจ้าเอาเจ้ามาส่งให้แม่ตู้น่ะเจ้าประมาณหกเดือน
โดย
แล้วแม่เจ้ากลับไปไทยเพิ่นเนาะ
แล้วก็เสีย
แม่เจ้าไปไทยได้จักปีก่อนเพิ่นจะเสียละ
ประมาณครึ่งปี
ครึ่งปีเนาะ
โดย
ไปเอาเอาเอาน้องมาเมียนำแม่ตู้กลับไปประมาณครึ่งปีแม่ก็ได้เสียเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยโดยนะก็บ่เป็นหยังเนาะน้องหลาเด้อถ้ามีโอกาสเนาะทางเอื้อยมาอีกรอบหน้าเอื้อยสิได้ไปหาน้องอยู่เฮือนเด้อเพิ่นเด้อ
โดย
โดยอันนี้เฮาก็พ้อกันด้วยความบังเอิญเนาะ
โดย
น้อง
น้องโน่
น้องโน่เนาะโดยโดยอ่ะจากนั้นก็เอื้อยจะสิได้ขอตัวเมื่อเด้อเสยเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะสำบายดีลูกล่ะโดยโดยเนาะอ่ะตอนนี้เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยทางเฮาก็ขอบมุกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยทางสาวไลกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ